ไฟเป็นไงครับ ใส เดไรท์ หน้า ขวา ซ้าย ไม่แตกไม่หักไม่หย่อนไม่ยาน ครับอันดับแรกเลยมาดูเครื่อง กรองอากาศไม่เป็นคราบนะครับ อุปกรณ์สายอะไรต่างๆนะครับ ไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่ ตัว VGS เป็นไงครับนี่ สะอาดนะครับเครื่องสะอาดสะอ้านโอเคหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปโครงหน้าคานเดิมนะครับ ดูกระจกขอบกระจกใสสวยกิ๊ก ดูตรงนี้นะครับไม่มีคราบหินปูนนะปกตินะระหว่าง ปัดน้ำฝนสองข้างนะครับมันจะมี ตรงนี้ที่ไม่โดนปัดมันจะเป็นริ้วรอยส่วนมากไม่มีสวย เอาเด่นๆคัดเด่นๆมาให้ท่านได้ดูเลยวันนี้ครับ จะสวยขนาดไหน ต่อไปนะครับยางใหม่ ปี 2025 โอเคนะครับ แม็กโอเคสวยชอบยกสูงนะครับนี่ ใครชอบรถสูงๆก็ ตอบโจทย์เลย ครับ กระจก ครับ ไม่มีรอยก้อนหินนะ ต่อไปกระจกข้าง ตรงมุมนะครับไม่มีคราบหินปูนนะ ลืมไปเมื่อกี้ลืมบอกว่ากระจกบานใหญ่น่ะสะอาดใสสะอาดโอเค ข้างหลัง ท้ายซ้ายขวา สวย VGS วันนี้เอาเนื้อเน้นๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดู นี่ไงเสริมสูงใครชอบสูงๆจบเลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรอีก ที่สำคัญ ใครที่ชอบเกียร์ออโต้ ตอบโจทย์ ไม่เป็นสนิมท่อดูท่อไอเสียนะครับ สวยมาก ในราคานี้ ครับดูเอาชัดช่วงล่างนะครับ สวยนะครับ นี่เนื้อเหล็กนะครับ เป็นสนิมไหมครับไม่มีนะครับแต่ว่านิดหน่อยนะนี่แค่นี้ โดยรวมเป็นเนื้อเหล็กสวยช่วงล่างโอเค รีโมท กุญแจรีโมท ครับ ต่อไปแผงประตู ทางขวาโอเค สวยนะครับ เบาะหุ้มเบาะ หุ้มเบาะใหม่ก็สวยเข้าไปใหญ่อีกนะ นี่เกียร์ ออโต้ใครที่ชอบเกียร์ออโต้ ถูกใจแน่นอนเลยครับนี่กล้อง คอนโซลหน้าสวย ครับ นี่ เบาะอย่างหนา ด้านหลัง แล้วก็พรมปูพื้น อันนี้เดี๋ยวเอาอันใหม่ใส่ให้นะครับนี่สะอาดไหมครับ รถต้องสะอาดนะสะอาดน่าขี่น่าใช้อุ้ย มือตัวเองไปโดนตรงนี้ดำเลย ครับที่ขึ้นนะครับ สวยเลยเพดานก็สะอาดนะครับแถมยันอาจารย์คง ไม่ใช่อาจารย์คงอาจารย์ไหนก็ไม่รู้ <laughs> ของดี ประตูเดี๋ยวปิดให้ดูเลย ดูนี่เลยเห็นไหมครับดูเอานะ ไหมครับ นี่ดูเอา เป็นไงล่ะครับ เดิมไหม มาดูของจริงได้เลยนะครับมาดูของจริงเลยอ้าวเดี๋ยวปิดประตูให้ดูบางท่านบอกว่า มันปิดไม่ค่อยได้นี่ ไม่มีปัญหาเห็นไหมครับนี่ ปิดข้างนี้ ปั๊บ เกียร์ออโต้ ช่องแอร์สะอาดสะอ้าน พวงมาลัย ไม่มีคราบ ขี้มือสะอาด กล้อง เดี๋ยวดูใต้เครื่องครับ เงาดำ ครับสนิมนิดหน่อยนะโดยรวมสวยครับ ยางอะไรเหลือๆ โอเคครับโอเคครับพร้อม จะเอาไปจอดโชว์หรือเอาไปจอดขายดี <laughs> เข้านี่อ้าวพอแล้วพอแล้วเอาเลยเอาเลย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ คันนี้เสร็จเรียบร้อย <laughs> สวยเลยนี่ ไฟตัดเมฆโมเมนต์ไฟตัดเมฆครับไฟตัดหมอกขอโทษครับนี่แล้วอะไรอีกอะ ปัดน้ำตก โมเมนต์ปัดน้ำตกครับปัดน้ำฝนโอ้ขอโทษครับ สวยงามเลยนะกระจกก็ใสกริบนี่ รถเข้าใหม่ยางก็ใหม่ <laughs> ยางปี25นะครับนี่ เดี๋ยวก็จะเข้าซองจอดเลยโอ้ใครได้ใครชอบสูงก็ตัวนี้เลย สูงไม่สูงเนี่ยท่านดูเอานะนี่ แล้วแม็กก็โอเคได้อยู่นะ Highlander ปี 2013-14 เกียร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ ก็ขายไม่แพงขายไม่แพง ถ้าว่าซื้อสดอะได้ถูกแน่นอนครับ 369,000แพงไหมครับ เป็นไง โอ้ คือแพงเท่าหรอครับเอา ถ้าอย่างนั้นเอาจัก359เป็นไงครับ เอางี้ถ้าท่านอยากได้ถ้าว่ามาที่ร้านนะครับดูผ่านช่องชัยภูมิมาที่ร้านได้เลยเดี๋ยว ลดให้พิเศษนะถ้าซื้อสด อันนี้ก็359ครับ359อ้าวเมื่อกี้ตัดไปก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนี่ เดี๋ยวน้องคิม ดูแลให้ <laughs> อาจใครไม่เข้าใจอะไรถามได้นะครับนี่บอกแต่อย่าลืมนะบอกดูผ่านช่องชัชภูมิมาเดี๋ยวอยากปรึกษาอะไรก็มีเอกสารอะไรก็ไม่ยากเข้ามาสอบถามกันได้ถ้าว่าซื้อสดก็ลดได้อีกนะ ตัว VGS เป็นเกียร์ออโต้ครับ มันหายากนะครับพูดถึงเกียร์ออโต้ไหนนะก็เราก็ได้มาก็ได้สภาพที่ดีนะยางก็ใหม่โอ้ยคุ้มค่าแน่นอนซื้อไปก็ใช้ได้อีกหลายปีเลยแหละนะครับ นี่ สีอะไรก็สวยแล้วสวยแล้วนะ เครื่อง 2005 ก็ ใครชอบเกียร์ออโต้ก็ต้องคันนี้นะรถเข้าใหม่สวยครับคุ้ม นะยางก็ใหม่อะไรก็ใหม่นะครับ 359,000นะครับ ถ้าว่าเข้ามาไทยดูผ่านช่องชัชภูมิเข้ามา ลดได้อีกนะ ซื้อสดนะหรือว่าจะสดจะผ่อนก็เข้ามาคุยกันได้นะครับ นี่ ถ่ายดูก็หน้าตาไฟก็ไม่เหลืองนะไฟก็ไม่เหลือง นี่ ไฟตัดเมฆ โมเมนต์ครับไฟตัดหมอกโอ้ขอโทษเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาละเอาละครับรถเข้าใหม่นะ ใครสนใจก็ เข้ามา อยู่ใดครับมงล้านเอาเต็นท์ลุงน้อยรถบ้านพิมพ์เข้า Google นะมาก็ต้องบอกว่าดูผ่านจากช่องชัชภูมินะสองคันนี้เป็น VGS เหมือนกันเลยนะ10 ปี 13 ก็ 14แหละแต่นี้เกียร์ธรรมดาอันนี้เกียร์ออโต้ นะ300,000 กว่าบาทนะ อ้าว ก็อันนี้แต่เป็น X Series นะ ก่อนกันปีหนึ่ง อันนี้เกียร์ธรรมดาครับนี่เป็นคู่กันเลย สวยครับ บางคนอ่ะไม่ได้ลองเลยไม่ฟังเสียงเครื่องเลยมันต้องมาดูด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับมาดูด้วยตัวเอง การที่สตาร์ทเครื่องแล้วฟังเสียงเครื่องอ่ะมันจะรู้ความสมบูรณ์ของเครื่องอีกหนึ่งส่วนนะ ฟังดูโอเคนั่นแหละก็มาตัดสินใจได้นะชอบคันไหนอะไรยังไงก็เข้ามาครับใคร ก็เข้ามาพร้อมกัน2คันนะอย่างเมื่อกี้สีดำแล้วก็เป็นตัว Accord นั้น ใครชอบเครื่อง 1,500 ตัวนั้นสวยมากนะปี 19-20 แหละเอ้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องชัช ชัยภูมิให้น้ำครับ กะ ใกล้ พันกด YouTube เพิ่นแล้วจังใดกะมาซื้อผ่านช่องชัยภูมิพอได้อันค่าเน็ตค่าอย่างเนี้ย <laughs> ซอยเชียร์กัน ก็ฝากไว้น้ำที่ว่าไอ การรีวิว d-max ปี 2019 สับเด้งตอนนี้ผมยังไม่มีเวลาก็คุยกับท่านผู้ชมนะไว้ว่าจะ two เอ้ยไม่ใช่ two three three in one นะภาคภาษา ไอเขาเรียกว่า พี่ตีที่ไปปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแกอยากได้รถสับเด้งนะ แล้วก็มากับไอ้ชัชชัยภูมิเอ้ยไม่ ไอ้ชัชชัยภูมิแล้วก็ไอ้ชัย แบบความฮาความ <laughs> รีวิวแบบฮาๆก็ ฝาก กดติดตามผมไปเรื่อยๆถ้าผมว่างก็จะมาพาก แบบออกแนวตลกให้ท่านได้ฟังนะครับ เอาซอยกันมาซื้อผ่านช่องไอ้ผมไปแล้วชักจะว่าโดนแล้วเนี่ย <laughs> เชียร์เลย2คันนี้ก็ได้ ราคาบ่แพงครับ เขาเรียกว่ารถกลางเก่ากลางใหม่ก็ราคาก็ไม่แพงรับประกันเครื่องยนต์พร้อม ขอบคุณที่ติดตามที่รับชมนะครับไปแล้วไปแท้แล้วบ่นะ